ทำไมถึงเลือกเรียนวิศวะซอฟต์แวร์ทั้งๆที่เรียนวิศวะคอมก็ได้ แถมมีโควต้าเข้าเรียนได้เลยของวิทยาคอมด้วย มีน้องๆหลายคนถามกันนะคะว่าเอ้ยจะเข้าเรียนวิทยาคอมดี หรือเข้าเรียนวิศวะคอมดี จะมาบอกว่ามันมีวิศวะซอฟต์แวร์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคณะที่เราจบมาสามคณะนี้นะคะคล้ายกันมากก็คือมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมต่างๆ เว็บแอป ต่างๆนานา แต่วิศวะคอมเนี่ยค่ะจะเรียนยากที่สุดนะคะ เป็นวิทย์เป็นซอฟต์แวร์บวกฮาร์ดแวร์ก็คือมีการแกะประกอบตัวฮาร์ดแวร์ก็คือตัวชิ้นส่วนอะไหล่จริงๆด้วย แล้วก็วิทยาคอมเนี่ยมันจะเป็นซอฟต์แวร์บวกกับพวกโจทย์ math เจาะลึกนะคะ ในทางแบบว่าการคิดคำนวณของคอมพิวเตอร์ ในขณะที่ software engineer หรือวิศวะซอฟต์แวร์มันจะเป็นซอฟต์แวร์บวกกับ business ค่ะ จบมามันจะเป็นสายแบบ management เหมือนการสร้างซอฟต์แวร์ตั้งแต่ ต้นจนจบเราต้องทำอะไรบ้าง คุยลูกค้านะ เตรียมงานนะ ผลิตแบบนี้นะ เสร็จแล้วจบมาต้องดูแลต่อแบบนี้นะ ก็จะเป็นวิศวะซอฟต์แวร์ สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้คือมีแค่วิศวะคอมเท่านั้นที่จบมาแล้วได้วิศวกรรมบัณฑิตนะคะ ส่วนวิศวะซอฟต์แวร์กับวิทยาคอมจบมามันจะเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิต วุฒิไม่เท่ากันนะ กลับมาที่คำถามว่า อ้าว แล้วทำไมเลือกเรียนวิศวะซอฟต์แวร์ล่ะ ทั้งๆที่เรียนวิศวะคอมอ่ะ มันน่าจะแบบจบมาแล้ววุฒิมันเลิศกว่านี่นา ตอนนั้นนะคะ ตัดสินใจว่าจะเข้าไปเป็น หัวมังกือหรือหางมังกร เป็น feel นี้ คือเติ้ลอะรู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปเรียนวิศวะ คอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวเติ้ลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดไปสาทุกเรื่องอย่างเช่นแบบพวกฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย ก็คิดอยู่ว่าเข้าไปเนี่ยนะ คนเก่งมันก็เยอะใช่ไหมคะ เราอ่ะอาจจะไม่สามารถแบบขึ้นไปเป็นถึงแบบ top top ของคณะได้ แต่ถ้าอยู่วิศวะซอฟต์แวร์ค่ะ มันเป็นคณะเปิดใหม่ และคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยก็มีน้อยนะคะ คือวิศวะที่ต้นอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิศวะคอมเนี่ยเด็กเป็นพันคน แต่ว่าวิศวะซอฟต์แวร์มีแค่ไม่ถึงร้อยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราอยากจะแบบเป็นหัวมันคือมันดูแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มันสามารถแบบจบมาแล้วแบบติด top ของคณะอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็เลยเลือกเข้าวิศวะซอฟต์แวร์ประกอบกับ ตอนนั้นนะคะ คือคิดว่าสายงานที่เราจบไปเนาะ เราอยากจะเดินสายไปทางเช่น สมมติว่าเราอยากจะทำธุรกิจการจบวิศวะคอมกับวิศวะซอฟต์แวร์เนี่ยมีความต่างอยู่ เพราะว่าการจบวิศวะซอฟต์แวร์ที่คณะมช.ค่ะ เติ้ลแบบตอนนั้นไปได้ยินมาว่าเขามีทุนให้สำหรับนักศึกษาที่แบบทำโปรเจกต์น่าสนใจแล้วจบแบบจบมาปุ๊บก็อยากต่อโปรเจกต์นั้นมีทุนให้ มีทุนไปเรียนต่อต่างประเทศให้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าถ้าเราจะต้องไปตบตีเด็กวิศวะเก่งๆเป็นพันๆคนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้อะมันน้อย แต่ว่าถ้าเราอยู่คณะที่คนน้อยอะค่ะ เรามีโอกาสที่จะได้รับสิ่งต่างๆ การทุนไปเรียนนอกต่างๆอะก็ได้ง่ายนะคะ เพื่อนๆเต้นหลายคนก็ได้ไปเรียนต่างประเทศจริงๆนะคะคณะวิศวะซอฟต์แวร์ของมช.แต่ตัวเต้นสุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะ ในส่วนของ วิทยาคอม อืมเอาตรงๆก็คือไม่ได้อยู่ใน choice ตอนนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว choice ตอนนั้นจริงๆอะค่ะตั้งใจว่า อยากจะ เอิ่มไปเรียนไม่ ไม่แพทย์ก็สถาปัตย์นะคะแต่สุดท้ายก็มาตกที่วิทยาวิศวะคอมเอ้ยไม่ใช่วิศวะซอฟต์แวร์ถ้าใครอยากรู้เหตุผลคอมเมนต์ไว้นะคะจะมาเล่าเป็นคลิปต่อไป